โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็พามาเล่นหกล้อนะครับผมเปิดตัวหกล้อใหม่นะฮะก็จะเป็น ฮิโน่เมกาห้าร้อยนะครับผมเป็นเครื่อง เอฟ ซี เก้า เจ หรือเปล่านะครับคันนี้อ่ะก็คันนี้นะครับจะแต่งมาก็เยอะพอสมควรเลยนะนะครับผมคันนี้จะเป็นสีเขียวนะแล้วก็คันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามสีเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสีไหนก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่นเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับผมพอดีทำมาหลายสีนะก็แบบว่า เ, เลือกเล่นไม่ค่อยถูกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆให้ดูก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวคันนี้แล้วกันนะคันนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นสติกเกอร์ข้างรถมานะครับแล้วก็จะมีด้านหน้าด้วยนะแล้วก็ตรงไอ้กระจกด้านหลังเนี่ยนะครับเห็นไหมมองทะลุไปตรงดำเนี่ยมันก็จะมีไฟออปติมัสนะครับที่ติดไว้ตรงดำนะมันก็จะแบบว่าพอดีเลย ใส่หมวกยุ่นมานะฮะแล้วก็เป็นกระจกนาซานะครับส่วนด้านบนก็จะเป็น ชุดไฟปกติเลยนะจะมีไฟปัตตาเน่แล้วก็ ไฟสปอตไลท์นะฮะแล้วก็มีมิชลินนะฮะตุ๊กตามิชลินนะครับผม นี่เลยครับผมอ่าคันนี้ก็มีระบบไฟครบหมดเลยนะครับส่วนลายดำก็จะประมาณนี้เลยนะ เขาเรียกว่าลายอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สีสวยมากเลยนะฮะนี่ครับก็สีรถคันนี้ก็จะไม่เหมือนสีอื่นนะจะเป็นสีแบบว่าสีมุกอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ครับสีเขียวมุกอะไรเงี้ยเห็นไหมมันจะเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเหมือนกันนะฮะนี่เลย จะเป็นสีมุกเหมือนกันสีน้ำเงินมุกอะไรเงี้ยสีแดงมุกนี่ครับโอ้โหเงาวิบวับเลยนะครับด้านหน้าก็จะใส่แบบชุดเลสมานะครับ นี่ครับใส่ทั้งหัวเลยนะครับส่วนด้านข้างก็จะมีท่อเป็นหกใบ นะครับผมดุมล้อน็อตแล้วก็ ไอ้ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อเลสนะทุกคน นี่ครับเป็นยางเขาเรียกว่ายางอะไรวะยางเก้าร้อยหรือเปล่า นะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าเป็นยางพันก็จะแบบว่าล้อใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับผม บารมีพ่อแม่แล้วก็เคซิบัสไทยแลนด์ด้านหน้ามีตุ๊กตามิชลินนะฮะ นี่ครับ นั่งห้อยอยู่สามตัวเลย นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับส่วนด้านท้ายก็แบบเดิมๆอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาเล่นอ่าแมคโครด้วยนะแล้วทำไมแมคโครเราอยู่แบบนี้วะเนี่ยเดี๋ยวผมขอจัดแมคโครใหม่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาแมคโครไปขุดดินลอกนาสักหน่อย นะครับเดี๋ยวเราขอจัดแมคโครใหม่ก่อนสงสัยมันร่วงนะเมื่อกี้ นะครับไม่รู้ว่าร่วงได้ไงไม่รู้นะฮะน่าจะไหล โอเค เออผมลืมรัดเชือกไว้นะฮะเดี๋ยวลองดูเอ่อลองรัดดู อ่ะรัดได้อยู่ ลืมรัดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็เลยแบบไหลแบบไหลตกหางโรเบตนะ เอ่อแล้วก็เราจะต่อพ่วงไปแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะใช้เป็นหกล้อลากไปนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นแบบสำเร็จเลยนะลากไปแล้วก็แบบเอาไมคโครตักใส่รถดำนะฮะไม่ต้องเอารถไปหลายคันนะครับ อ่าคันเดียวรับจบนะฮะ นี่ครับก็มีรถเยอะนะฮะแต่ว่าไม่มีคนขับนะครับก็เดี๋ยวจอดไว้ก่อนนะครับรอทีมงานมาก็ค่อยแบบว่าเอ่อเดี๋ยวเอามาวิ่งกันนะฮะนี่ครับ จอดไว้เยอะเลยนะครับไปวันนี้เดี๋ยวเอาเจ้าสีเขียวไปแล้วกันเนาะ อ่าสีเขียวเหนียวซับนะฮะ ส่วนหน้างานของผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอามาเทถมตรงบริเวณนี้นะเออผมลืมย้ายรถไถมาว่ะรถไถจอดอยู่ที่หน้างานเดิมนะครับอยู่ตรงทุ่งนานู่นอ่ะ อยู่โคตรไกลเลยก็หน้างานจะเป็นหน้างานเดิมนะตรงนี้นะครับพอดีดินมันเหลือเยอะอยู่ก็เลยแบบว่าขอมาขุดจากตรงนี้ไปแล้วกันนะครับแล้วก็วิ่งมาเทใกล้ๆตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะใกล้ไปหรือเปล่านะ นะครับไป เดี๋ยวเราย้ายมาก่อนนะครับ คันนี้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะหม้อใหญ่ไอ้ท่อใหญ่นะฮะ นี่ครับ <laughs> มีท่อสองฝั่งนะปกติหกล้อจะใส่ท่อออกท้ายนะเออเป็นท่อคู่ท่อเดี่ยวอะไรก็ว่ากันไป ประมาณนี้ ไปครับผมคันนี้มีท่อล่างแล้วก็แบบแต่สามชาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะ ไหนครับแต่สามชาเอ้ยกดผิดนะฮะ โอเคมีแต่ลมนะฮะแต่ลมแต่สามชา นี่เลยครับแบบลั่นอ่ะ ดูหม้อลมด้านบนนะครับ นี่เป็นไง ไปเดี๋ยวเราไปกลับรถมานะครับ โอ้ยกล้อไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราถอยก่อน เหมือนเล่นไม่โคงมันจะหนักนะฮะเมื่อกี้แบบว่าอยู่ทำไมรถมันแปลกๆเดี๋ยวเราถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้ครับไม่ได้มาไม่ได้ครับ มันยกล้ออ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมโอ้โห ดูดิ เมื่อกี้เกือบเราเอาเสาไฟฟ้าไปซะแล้วนะฮะ ลืมตัวไปหน่อยนะครับลืมไปว่าลากพ่วงมาด้วย ถ้าเป็นหกล้อเนี่ยมันจะแบบว่ายากนิดนึงอ่ะ จริงๆมันมีวิธีแก้อยู่นะตอนนี้ล้อหน้ามันลอยไปแล้วนะครับ น่าจะเลี้ยวไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทำการเอารถแมคโครถอยไปด้านหลังแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะหนักหน้าไปหน่อยนะครับมันจะกดด้านหน้าน่ะเห็นไหมมันจะกดไอหางโรเบตน่ะแล้วก็ล้อหน้ามันจะยกไอ เอ่ออะไรวะไอรถดำเนี่ย วันนี้มากับโกเวนะเป็นรถแจก นี่ เอาจอดไว้ประมาณนี้เอาตรงบริเวณล้อนี่แหละนะครับ อ่าโอเค น่าจะได้นะรอบนี้ มาครับ อ่ะโอเค เมื่อกี้มันกดไอ้ด้านหน้าไปหน่อย ไปไปไปเดี๋ยวเปิดท่อลั่นให้หน่อยนะท่อไม่ค่อยลั่นเลยอ่ะ อ่ะโอเค ไปเดี๋ยวเรากลับรถไปก่อน เข้ามาครับด้านในนี้คือมองไม่เห็นข้างทางเลยมองไม่เห็นด้านข้างเลยสติกเกอร์บังหมดนะครับ <laughs> ไป จริงๆซอยมันอยู่ใกล้ๆเองนะครับแต่ว่าที่กลับรถมันไม่มี อ๋อนี่เลยครับเป็นไง ลั่นใช้ได้เลยนะฮะสำหรับท่อรถคันนี้ แต่งมาค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ มามากลับรถก่อนนะครับเดี๋ยวมาเข้าซอยเสาโทรศัพท์นะฮะ ไม่ <laughs> อย่างซิ่งอ่ะคันนี้ อ่ะ ขับครั้งแรกนะครับสำหรับไอ้แมคโครแมคโครรุ่นอะไรวะเนี่ยผมนึกชื่อไม่ออก มันเป็นไอ้โกเบโก้อะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรอ่ะ เป็นตัวไหนไม่รู้อ่ะร้อยสิบหรือเปล่า นะครับเป็นหัวแบบหัวคอปเตอร์นะเขาเรียกเนี่ย หัวมันคล้ายๆอ่าเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย ไป เดี๋ยวลงไปด้านในแล้วกันนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าก็มีอยู่นะ <laughs> เห็นไหมมันจะแบบว่าเนี่ยติดเดียวเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ย เดี๋ยวเอาไมโครลงตัวนี้แล้วกันนะฮะ อ่านี่ถอยลงไปเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวปลดไอ เชือกรัดนะฮะ ไป เดี๋ยวไปเอาแมคโครลงก่อนนะครับจัดที่จัดทางนะครับผมเตรียมตัวตักดินนะ ไปวันนี้ขอขับแมคโครหนึ่งวัน รุ่นนี้เพิ่งเคยขับครั้งแรกด้วยนะปกติจะขับแต่รุ่นไอ้สองร้อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเดินลงเลยแล้วกันนะครับ มันจะลงได้ปะเนี่ย โอ้ นี่ครับเดินลงไปเลยนะฮะโอ้โหโคตรเก๋าอ่ะ ไปครับโอเค เดี๋ยวเราจะลอกหน้าดินไปตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่ครับตรงนี้ดินมันจะน้อยหน่อยเดี๋ยวก็พอขุดได้อยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะได้แบบ เอ่อขุดง่ายๆหน่อย อ่ะโอเค นี่ครับ เดี๋ยวถอยขึ้นไปด้านบนเลยนะทุกคน อ๋อมันติดซะแล้ว เดี๋ยวลงไปล่างหน่อย เอาไมคโครจอดไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ ตักดินใส่ด้านล่าง ต้องค้ามขึ้นแล้วแหละ อ่าโอเค สวย รู้สึกว่าดินมันจะหล่มนิดนึงอ่ะ มันจมล้อแท็กไปเลย นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปถอยหกล้อมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลย วันนี้มากับรถหล่อก็ต้องแบบ ทนุถนอมหน่อยนะรถใหม่นะ พอเล่นไปเบื่อแล้วนะครับ <laughs> ขับลุยอย่างเดียวอ่ะ มามามาเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้เล่นไอ้สีไหนก็แบบคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ มีหลายสีนะเลือกเล่นไม่ถูก ไม่น่าทำมาเยอะเลย <laughs> โอเค มาครับ ไปเริ่มงานกันเลย โอ้มุมกล้องภายใน ฟิล์มนี้จะเป็นสีฟ้าหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันขุ่นๆยังไงไม่รู้อะ มาครับพอตักได้อยู่นะ แมคโครนี้มันจะไวนิดนึงนะรุ่นนี้ น่าจะผ่านการแบบ modify มาอย่างดีเลยอะสวิงอย่างไว มาครับงานไวครับนี่เป็นไง เออใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอ้ถึงจะเก่าแต่ว่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะครับคันนี้ ไปครับเปิดไปทีละหน้าทีละหน้าเลย ผมลืมไปย้ายรถไถมาด้วยรถไถจอดอยู่ที่ทุ่งนานู่นน่ะไม่มีรถไถดันเดี๋ยวเราไปเทเอ่อเทกองไว้ก่อนก็ได้ ไม่รีบครับไม่รีบ นี่เป็นไงแมคโครไวครับ งานไวครับงานไว อ่าสวย บอกแล้วว่างานไวนะครับ เอาขุดไม่เข้าซะแล้ว <laughs> โอเค อ่าใส่ไปเยอะๆเลยนะครับเจิมรถใหม่นะฮะเจิมรถใหม่ อ่า โอเคเต็มแล้วครับเที่ยวแรกของวันนี้ ไป เดี๋ยวเราเอาไปดั้มกันเอาไปเทนะครับผม ไม่สามชาติหน่อย พอขับภายในไม่ได้ยินเลย ไปครับผมนี่เป็นไง สวยมากเลยนะครับ สุดยอดเลย เสียดายวันนี้วิ่งใกล้ๆเองอ่ะถ้าวิ่งไกลๆนี่เหยียบมันเลย นะครับเป็นงานทอยเนาะ วันนี้ก็ นี่ครับตรงนี้เองอ่ะใกล้ๆครับ ประเดิมเที่ยวแรกครับผม สีเขียวเหนียวซับของจริง โอ้โห อ่าเดี๋ยวเราไปเทด้านในนะฮะ มีระบบไฟครับนะครับผมคันนี้มีระบบไฟ เอ่อไฟเลี้ยวเล็กนิดนึง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเทไปเลย ตรงนี้ อ่ะสวยเลยนะครับ ไป เสียงท่อลั่นมากเลย ปลั๊กฝนด้านท้ายก็แบบ ใหญ่ใช้ได้เลยนะฮะ โอ้โหดูดิ วิ่งไม่ถึงไอ้ร้อยเมตรมั้งนี่ อ่าโอเค มาครับ เอาเที่ยวสองกันต่อเลยดีกว่า แมคโครยังไม่ได้ดับเครื่องเลยนะครับ <laughs> มา เดี๋ยวมาขุดกันต่อเลย นะครับผม ขับภายในก็ได้นะแต่ว่าเออกระจกมันเป็นสีฟ้าผมมองไม่ค่อยถนัดอ่ะ บางคนเขาอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะ โอเค ถือว่าขุดดีใช้ได้เลยนะครับ ชอบมากเลย อันนี้เราแจกช่องบังดิ้นนะครับผมใครสนใจก็ไปโหลดเล่นกันได้นะฮะ อุ้ยโอ้โหเต็มแล้วครับผมสำหรับเที่ยวสองนะฮะ ถือว่าแมคโครคันนี้ใช้ได้เลยนะครับความไว ไป สตาร์ทเครื่องนะครับ เอ่อสำหรับใครที่ได้ยินเสียงสั่นหรือว่าเสียงแบบดังๆนิดนึงอ่ะไอต้องขออภัยด้วยนะพอดีแบบหน้าบ้านผมเนี่ยเขาแบบก่อสร้างถนนใหม่นะครับ นะครับรถเครื่องจักรทำงานหนักมากเลยนะครับผม ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ ไป ไปไปไปเที่ยวสองครับเดี๋ยวเที่ยวสามเราจะเอาไปเทอีกที่นึงนะ ก็จะไกลนิดนึงนะครับ พอดีตรงนี้เขาสั่งสองเที่ยวนะแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งสั่ง นะครับอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงเอทางไปปั๊มปตทนะครับผม นี่วันนี้มากับสีเขียวนะฮะวันเสาร์สีเขียวไม่ใช่หรือเปล่าวะ วันเสาร์สีเขียวนะ เออถ้าจำไม่ผิด อ่าโอเคตรงนี้เขาจะดันแบบว่าถมมาตรงนี้นิดนึงอ่ะ โอเค วันเสาร์สีเขียวเหนียวซับ ว้าพวงมาลัยค้างครับโทษที โอ้คีย์ว่าค้างครับเมื่อกี้ โอ้เนี่ยเห็นไหมทุกคนไอ้เครื่องแบบเครื่องจักรมันทำถนนอะแบบเสียงดังมากเลย ไป เดี๋ยวไอ้เที่ยวนี้เดี๋ยวผมเอาไปเทตรงนู่นอะ ไกลๆนู่นอะ ไปครับผมไปโอ้ยต้นไม้ก็บังซะเหลือเกิน เออ อันนี้เป็นหัวแคบนะครับคันนี้ดูดีๆนะหัวแคบ เอ้ยโอเค ไปครับผมลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อวัยรุ่น ไปฮะ อุ้ยเสียงแบบ ลั่นมากเลย โอ้โห <laughs> เสียงลั่นมากเลยนะครับ บ้านผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเที่ยวนี้เราไปเทตรงเอทางไปปั๊มแล้วกันนะครับ คนละเจ้ากันนะ อ่ะโอเคไป เดี๋ยวเที่ยวนี้ใส่ไปประมาณนี้ก็พอละอีกต่างหนึ่งก็ได้อ่ะแถมแถม นะครับ อ่าน่าจะเต็มแล้วแหละ โอเคไปกันดีกว่า <laughs> รีบเอาไปเทดีกว่า บางฝุ่นมันรู้สึกว่ามันจะจมดินไปด้วย ผมน่าจะเอาขึ้นอีกนะ รถมันต่ำด้วยนะครับรถมันต่ำ ไปไปเดี๋ยวเราข้ามมาเทฝั่งโน้นนะฮะ ไปกับรถก่อน ไปครับ มองด้านข้างก็จะเห็นแบบเป็นสติกเกอร์ญี่ปุ่นนะ อันนี้ไม่ได้แต่งตามรถจริงหรือว่าอะไรนะแต่งตามใจนี่แหละ <laughs> นะครับ ไปแล้วครับท่อนี้ไม่รู้ว่าจะออกฝั่งไหนแล้วนะฮะมีโอ้โหกี่ใบวะเจ็ดใบ ไปไปไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่างลั่นเลยนะครับ อ่ามามามา ตรงนี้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  โอเค ตรงนี้นะครับผม มีทางขาดอยู่นะ เหมือนน้ำจะท่วมหรือเปล่า เดี๋ยวเทไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยรถไถมานั่น อ่ะดำเลยครับผมดำเลย เออดำไปแล้วครับดำไปแล้วอืมเป็นไง โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้วิ่งสามเที่ยวตึงๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ไอ้ลานของเราดีกว่า ขออนุญาตแล้วกันนะครับขออนุญาตลัดทุ่งไป มาเดี๋ยวขับไอ้กลับไปหาไอ้ สามตัวนั้นก่อน อ่านี่เลยครับโอ้โหเป็นไง จอดเรียงกันนะครับหลากสี โคตรหล่อเท่เลยอ่ะโอ้ยังขาดคนขับอยู่เลยนะฮะ ใครสนใจมาขับได้นะเนี่ยมีตั้งสามคันเนี่ยรถดำเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าอยากให้เล่นสีไหนก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับมีตั้งหลายสีอ่ะด้วยดีเลือกขับไม่ถูกเลย นะครับผมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับมีสีเขียวนะสีน้ำเงินสีแดง นะครับผมประมาณนี้นะครับว่าจะทำเพิ่มอีกก็แบบไม่น่าไหวอ่ะว่าจะทำสีเหลืองเพิ่มอีก ไม่เอาดีกว่านะครับแค่นี้ก็ขับไม่หมดละโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ